สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่นะครับ และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้นะ เราก็ พามาร้านที่รับซื้อตั๊กแตนนะครับ อันนี้รถผมเองนะครับ พอดี มา นี่ครับ ก็มี อะไรนะ พวง พวงนมน้องงัว นะหม่ำแล้วก็ตั๊กแตน นี่ครับ เอิญแม่ค้าก็ยืนฝั่ง วันนี้บอกฝั่งข้างหน้าขายไปห้าถุงแล้วนะครับ อันนี้ถุงละสองขีดนะครับ ถุงละสองขีด นะ ถุงละสองขีด ก็เวลารับซื้อเรารับซื้อเป็นโลนะครับ นะณช่วงเนี้ยสองร้อยห้าสิบนะครับโลละแล้วเราเอามาทำใส่ถุงถุงละสองขีด ขายถุงละหนึ่งร้อยก็จะตกโลละห้าร้อย นะ เนี่ย ก็ข้างหน้านู้นก็ ขาย นะครับ นี่ก็ขาย นะ เนี่ย ก็แฝนกันอย่างเงี้ยแฝนให้ลูกค้ามองเห็นอย่างเงี้ยครับ ก็ขายได้ทุกวัน วันนี้ก็ไปแล้วห้าถุงเมื่อกี้นี้ไปแล้วนี่สัมภาษณ์แม่ค้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ่า
สวัสดีลูกค้าค่ะ
อ่า นี่ครับแม่ค้าก็ต้องคอยโบกรถนะครับ เมื่อก่อนผมก็มาขาย อะไรนะ น้อยนงน้อยหนานะครับ นะแต่ไม่ใช่เจ้านี้วันนี้เรามาถ่าย นี่แม่ค้าก็นี่ครับ โบกรถเนี่ยก็จะยืนโบกแบบเนี้ยทั้งวันนะครับก็กว่าจะได้สองร้อยห้าสิบต่อโลนี่ก็เอาเรื่องนะครับ นะ เมื่อกี้ก็ห้าถุงก็เท่าไหร่ล่ะถุงละสองขีดห้าถุงก็ อ่ะ
ใส่เยอะเนี่ยใส่เกินใส่เกินสองขีด
อ๋อใส่เกิน
ใส่เกินสองขีด แล้วอยากได้สองขีดครึ่งก็ใส่ไปเลยเพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้เอาออก
อ๋อ
ของเราเองเราก็ใส่เยอะ
ของ อ่า นี่ครับ
แต่ว่าถ้ารับเข้ามาเราก็ต้องใส่แค่นั้น อันนี้เราเรียนเองเราก็พอใส่ได้
นี่ นี่ นี่ครับก็ผมมาส่งร้านนี้ผมก็มาถ่ายให้ดูร้านนี้ว่าผมมาส่งที่ไหน เผื่อท่านใดสนใจจะตามมาส่ง <laughs> เพราะว่าเที่ยวที่แล้วโทรมานะครับว่า เดี๋ยวผมจะมาถ่ายทำ ตั๊กแตน แม่ค้าบอกไม่ต้องมาตั๊กแตนหมด <laughs> นะ วันนี้เรามาถึงเห็นมีตั๊กแตนวันนี้ผมไป ไปส่งในนานะครับและเห็นแม่ค้าเขาเห็นมีตั๊กแตนขายผมเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายให้ดูเลย ก็แม่ค้าก็ เนี่ยครับต้องโบกรถทั้งวันอย่างเงี้ยครับกว่าจะได้
โอ้ยคิดว่ารถตู้จะเข้าไม่เข้าแล้ว
อ่า โปลิส <laughs> จอดร้านนู้นเปล่าหรือมาร้านนี้นะเดี๋ยวดูกัน
รถตำรวจแน่ๆเลยเนี่ย
เออ นี่ครับ เมื่อกี้ตอนผมมาก็รถจอดไปคันหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นขายหนูเนาะ
ขายหนูจ้ะ
อ่า เมื่อกี้ขายหนู ก็หนูนาก็รับซื้อนะครับ อ่า หนูนารับซื้อ พวกน้องงัวนี่เขามีมาส่งให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ นะ อ่า ดูดิว่าจะมาซื้อเราเปล่า อ่า มาดูที่เราโบกแล้วเขาจะซื้อเราเปล่า นะ
มีน้องวัวคลอดแล้วก็ส่งได้นะ
ฮะ
น้องวัวคลอด
อ่า ถ้ามีน้องงัวคลอดเองนะครับ เอามาส่งได้
ร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้าสิบ อ่า
ทุกเพลงซื้อเหมือนกันหมด
ใช่ อ่า ขอเบอร์ไว้ค้าไว้หน่อย เผื่อท่านใดสนใจอยากจะขายหรืออยากจะซื้อ อ่า ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
สามหนึ่งหกหนึ่ง
สามหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ก็มีตั๊กแตน มีน้องงัว หรือหนูนา
อ่าลาวนม
ลาวนม
หมูป่า
หมูป่า
หมูป่าโลละสองร้อยยี่สิบ
อ่า รับซื้อนะครับ โทรถามแม่ค้าเอา นะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ